เมื่อวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา ได้มีการประชุมประธานชมรมวู้ดบอลต่างๆในจังหวัดสงขลา วาระการประชุมเพื่อคัดเลือกตัวแทนกีฬาวู้ดบอลจำนวน 2 คน เพื่อประสานงานและดำเนินการ ในกิจกรรมส่งเสริมกีฬาและนันทนาการของจังหวัดสงขลา ซึ่งตัวแทนทั้งสองท่านจะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการชมรมส่งเสริมกีฬาและนันทนาการจังหวัดสงขลา ชมรมส่งเสริมกีฬาและนันทนาการจังหวัดสงขลาจะมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน หาตัวแทนไปแข่งขันกีฬาในรายการแข่งขันกีฬานันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ณ จังหวัดกระบี่ ซึ่งแต่ละชนิดกีฬาจะต้องมีการคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาประเภทต่างๆ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม พ.ศ. 2565 นี้ กีฬาที่จะส่งเข้าร่วมการแข่งขันในการแข่งขันกีฬานันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ณ จังหวัดกระบี่ มี กีฬาวู้ดบอล แบดมินตัน กอล์ฟ ลีลาศ เปตอง ตะกร้อ แอโรบิกมวยไทย และกรีฑา